อันที่จริง พวกเราชาวโลกทิพย์ก็ไม่เคยวิตกกังวลต่อปัญหาเช่นนี้เลย เพราะเรารู้ถึงความมีอยู่และความจริงของดินแดนของเราอยู่เต็มอกแล้ว จนไม่ต้องเสียเวลาไปคิดให้เปลืองสมองว่า โลกของเราควรจะอยู่ทางทิศใดของโลกมนุษย์ แม้เราจะถูกชาวโลกมนุษย์สมมติเรียกกันว่าตายแล้วก็ตาม แต่เราก็รู้ดีว่า เรายังมีชีวิตอยู่อย่างบริบูรณ์ ดังนั้น การที่ชาวโลกมนุษย์จะพูดถึงหรือคิดเห็นอย่างใดเกี่ยวกับพวกเรา จึงไม่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญแต่อย่างใด ข้าพเจ้าเองอาจมีส่วนผิดจากผู้อื่นอยู่บ้าง ก็ในข้อที่ว่า รู้สึกกระหายใคร่จะให้ชาวโลกมนุษย์ ได้ทราบถึงความเป็นไปอันแท้จริงของพวกเราเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้น จึงน่าจะเป็นประโยชน์แก่ชาวโลกมนุษย์อยู่บ้าง หากเขาเหล่านั้นได้ทราบพอเป็นเงาเงาว่า โลกทิพย์นี้มีอยู่จริงเพียงไร และน่าจะตั้งอยู่ณที่ใดเมื่อเปรียบกับโลกมนุษย์ โลกทิพย์นี้มิใช่มีอยู่เพียงโลกเดียวเท่านั้น แต่อันที่จริงมีอยู่หลายชั้นหรือหลายภูมิด้วยกัน ซึ่งบางท่านได้แบ่งออกเป็นเจ็ดชั้น คือจากชั้นหนึ่งซึ่งเป็นชั้นต่ำที่สุด จนถึงชั้นเจ็ดซึ่งเป็นชั้นสูงที่สุด คำว่าต่ำหรือสูงในที่นี้หมายถึงความหยาบหรือประณีตแห่งจิตใจ หรืออีกในหนึ่ง หมายถึงวิวัฒนาการทางจิต ซึ่งจะสูงขึ้นไปโดยลำดับ เหมือนการขึ้นบันไดเจ็ดชั้นฉะนั้น อาณาเขตของโลกทิพย์เหล่านี้ อยู่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ เป็นเสมือนหนึ่งวงกลมล้อมรอบโลกเราอยู่ อาณาเขตของวงกลมเหล่านี้ยื่นออกไปในอากาศอันไพศาล และมีส่วนสัมพันธ์กับโลกนี้ ในการหมุนไปรอบโลกและรอบดวงอาทิตย์ด้วย แต่ดวงอาทิตย์ไม่ได้มีอิทธิพลอย่างหนึ่งอย่างใดต่อโลกทิพย์เลย ทั้งนี้เพราะดวงอาทิตย์เป็นโลกฝ่ายวัตถุ โดยปกติแล้ว เราจะไม่รู้สึกเสียด้วยซ้ำว่ามีดวงอาทิตย์อยู่ การที่ข้าพเจ้ากล่าวว่า โลกทิพย์เป็นเสมือนวงกลมซ้อนกันอยู่รอบโลกมนุษย์นั้น พอจะมีหลักฐานอนุมานได้จากความจริงที่ว่า เมื่อเวลามีผู้ที่อยู่ในภูมิสูงขึ้นไปมาเยี่ยมเยียนเรา ท่านเหล่านั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ลงมายังภูมิของเรา ซึ่งหมายความว่า ท่านอยู่เหนือเราขึ้นไปทั้งในด้านอวกาศและในด้านระดับความประณีตของจิต ในด้านตรงกันข้าม ภูมิแห่งความมืดมิดซึ่งเป็นภูมิชั้นต่ำนั้นก็อยู่ใกล้กับโลกมนุษย์ที่สุด และส่วนที่ต่ำที่สุดของภูมินี้ก็แทรกซ้อนกันกับโลกมนุษย์ การที่เอ็ดวินบอกให้ข้าพเจ้าหลับตาเสีย เมื่อครั้งที่ข้าพเจ้าละกายเนื้อมาใหม่ๆและเพิ่งเดินทางเข้ามาสู่ภูมินี้เป็นครั้งแรก ก็เพื่อไม่ต้องการให้เห็นความน่าสยดสยองของภูมินี้นั่นเอง การที่โลกทิพย์ซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆรอบโลกมนุษย์ โดยมีโลกมนุษย์เป็นเสมือนกับศูนย์กลางนั่นเอง อาณาเขตของชาวโลกทิพย์จึงถูกแบ่งออกตามดินแดนสัญชาติและภาษาของชาวโลกมนุษย์นั้นด้วย ด้วยเหตุนี้ โลกทิพย์ที่อยู่เหนืออาณาเขตของประเทศใดในโลกมนุษย์ ก็มักจะเป็นที่อยู่ของชาวโลกทิพย์ที่เคยเป็นประชาชนของชาตินั้นภาษานั้นเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ หมายความว่า โลกทิพย์ของฝรั่งก็อยู่ในดินแดนของฝรั่ง และโลกทิพย์ของชาติอื่นๆก็อยู่เหนือดินแดนของชาตินั้นๆนั่นเอง ในเรื่องนี้ ถ้าท่านพิจารณาดูถึงความจริงที่ว่าคนเราชอบอยู่ในดินแดนของตนหรือพวกพ้องของตนแล้ว ก็ไม่เป็นที่น่าประหลาดใจแต่อย่างใด เพราะการได้อยู่ร่วมและสมาคมกับบุคคลชาติเดียวกันภาษาเดียวกัน มีความโน้มเอียงคล้ายๆกัน ชอบและไม่ชอบสิ่งเดียวกันนั้นก็ย่อมเป็นความสุขใจอย่างหนึ่งเป็นลักษณะทั้งของชาวโลกมนุษย์และชาวโลกทิพย์ อย่างไรก็ตามความจริงดังกล่าวมาแล้วนั้นมิใช่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์บังคับกันเลยทีเดียวก็หาไม่ เพราะทุกๆคนมีสิทธิเสรีเต็มที่ที่จะเลือกได้ตามชอบใจ สุดแล้วแต่จะชอบอยู่ณส่วนใดของโลกทิพย์ อันเหมาะสมกับภูมิชั้นแห่งจิตของตน เพราะในดินแดนเช่นนี้ไม่มีพรมแดนหรือหลักเขตแบ่งเชื้อชาติหรือประเทศไว้ดังเช่นในโลกมนุษย์ ผู้ที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนในสถานที่แห่งเดียวกันนั้น ก็เป็นด้วยความสมัครใจ ที่ต่างคนต่างเห็นว่า ควรที่จะได้อยู่ร่วมกับผู้มีศีลและทิฏฐิเสมอกันเท่านั้น เราสามารถเดินทางไปเยี่ยมเยียนบุคคลเหล่านั้นที่ต่างชาติต่างภาษากับเราได้เสมอ และเราจะอยู่กับเขาสมาคมกับเขานานเท่าใดก็ได้เพราะไม่มีเครื่องกีดขวางคือเชื้อชาติภาษาหรือวรรณะอันสูงต่ำแต่อย่างใด โดยเฉพาะในเรื่องภาษาพูดแล้วไม่มีปัญหาข้อขัดข้องแต่อย่างใด เนื่องจากเราใช้ภาษาของใจ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องพูดออกมาดังๆ การกระทำความเข้าใจระหว่างกันก็เป็นของง่ายๆ เพราะเราจะใช้วิธีส่งกระแสความคิดของเราให้พุ่งตรงไปยังผู้ที่เราจะสนทนาด้วย ซึ่งบุคคลผู้นั้นจะเข้าใจความหมายของความคิดของเราได้ทันทีและโดยถูกต้อง ณ ที่นี้เราพูดกันด้วยภาษาใจ อาศัยเหตุดังกล่าวมาแล้ว ที่ว่าโลกทิพย์ของชาติใดภาษาใดก็อยู่ใกล้เคียงกับดินแดนของมนุษย์ชาตินั้นๆภาษานั้นๆดังนั้น สิ่งแวดล้อมของโลกทิพย์ณที่นั้นๆก็มักจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับภาวะของโลกมนุษย์ในถิ่นนั้นไปด้วย เรื่องเช่นนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นเอง เพราะโลกทิพย์เป็นผลของโลกมนุษย์ ตัวอย่างเช่น บ้านของข้าพเจ้าเองในโลกทิพย์นี้ โดยลักษณะทั่วไปก็ไม่แตกต่างอะไรกับบ้านของข้าพเจ้าในโลกมนุษย์นัก แม้ว่าส่วนปลีกย่อยหรือสิ่งแวดล้อมอาจจะมีผิดเพี้ยนกันไปบ้างก็ตาม ภาวะในโลกทิพย์ที่ยังมีการแบ่งแยกดินแดนตามเชื้อชาติและภาษาของโลกมนุษย์เช่นนี้ ไม่ได้มีอยู่ตลอดไปทุกชั้นภูมิ ปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้จะมีอยู่จนถึงขีดหนึ่งเท่านั้น ต่อจากนั้นไปก็จะไม่มีอีก ทั้งนี้หมายความว่า เหนือภูมิดังกล่าวนี้ไปแล้ว ความรู้สึกในเรื่องสัญชาติและภาษาจะเป็นอันหมดไปโดยสิ้นเชิงในภาวะดังกล่าวนี้ แม้ร่างกายภายนอกของท่านผู้ที่อยู่ในภูมิเช่นนี้จะยังมีแตกต่างกันอยู่บ้าง เช่น มีผิวขาวดำเหลืองหรือแดงเป็นต้นก็ตาม ท่านเหล่านั้นจะไม่มีความรู้สึกในเรื่องสัญชาติหรือภาษา ดังเช่นที่เคยเป็นอยู่ในโลกมนุษย์ หรือในภูมิแห่งโลกทิพย์ชั้นต่ำต่อไปอีก สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือความบริสุทธิ์แห่งจิตใจซึ่งจะมีมากขึ้นเป็นลำดับ ในภูมิหรือชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งของโลกทิพย์นี้ก็มีผู้ปกครองอยู่ท่านหนึ่งเป็นประจำอยู่เสมอไป ความจริงข้าพเจ้ารู้สึกว่าการใช้คำว่าผู้ปกครองนี้อาจจะไม่ตรงต่อความจริงนัก เพราะโดยเนื้อแท้แล้ว เราควรจะเรียกท่านว่าเป็นหัวหน้าอาจจะเหมาะกว่า บรรดาท่านที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าของแต่ละภูมิเหล่านี้ ล้วนเป็นผู้ที่มีระดับจิตใจสูงกว่าภูมิที่ท่านเป็นหัวหน้าอยู่ทั้งสิ้น ท่านเหล่านี้ ล้วนเป็นผู้มีความรอบรู้ชำนาญเรื่องของโลกทิพย์มาแล้วเป็นอย่างดี และล้วนเป็นผู้ที่ได้อยู่ในโลกนี้มาแล้วเป็นเวลานานทั้งสิ้น บางท่านได้อยู่มาแล้วเป็นเวลานับพันๆปี ท่านเหล่านี้นอกจากจะเป็นผู้มีจิตปราณีตและสูงส่งแล้ว ยังต้องเป็นผู้ที่รอบรู้ในกิจการและสามารถแก้ไขตัดสินปัญหาต่างๆหรือข้อขัดข้องต่างๆได้เป็นอย่างดี ท่านเหล่านี้ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดจะไปหาสนทนาหรือปรึกษาข้อขัดข้องอย่างใดกับท่านก็ได้ทั้งสิ้น ไม่มีเรื่องพิธีรีตองหรือยศศักดิ์อย่างเช่นในโลกมนุษย์เลย บางท่านอาจจะสงสัยว่า ในภาวะอันเป็นทิพย์เช่นนี้ ยังจะมีปัญหาข้อขัดข้องอย่างใดอยู่อีกหรือ ข้าพเจ้าขอตอบว่ายังมีอยู่เหมือนกัน เป็นแต่ว่ามิใช่ปัญหาเกี่ยวกับความทุกข์ยากลำบากหรือวิตกกังวลต่างๆนานา ดังเช่นปัญหาของชาวโลกมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น หลังจากที่ข้าพเจ้าได้ผ่านเข้ามาสู่โลกนี้แล้ว และเมื่อได้เห็นความผิดพลาดของตนเองที่ได้เคยกระทำไว้ในโลกมนุษย์ ก็รู้สึกใคร่จะกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดลบล้างความผิดนั้นลงไปบ้าง ปัญหาก็เกิดขึ้นว่าข้าพเจ้าจะทำได้อย่างไร เมื่อข้าพเจ้านำเรื่องนี้ไปปรึกษาเอ็ดวิน เขาก็ได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษาต่อหัวหน้าของเราอีกทีหนึ่ง ซึ่งผลก็คือว่า จะมีผู้ที่อยู่ในภูมิสูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง มาปรึกษาหาลู่ทางในเรื่องนี้กับข้าพเจ้า ความแตกต่างระหว่างความสามารถในทางจิตใจของชาวโลกมนุษย์กับชาวโลกทิพย์มีอยู่อีกประการหนึ่ง คือจิตใจของชาวโลกมนุษย์ซึ่งยังคล้องอยู่กับร่างกายนั้น มีความสามารถอันอยู่ในขอบเขตจำกัดมาก เพราะจิตใจเช่นนั้นต้องทำงานโดยผ่านทางสมองของกายเนื้อ ส่วนในโลกทิพย์นี้เราไม่มีเครื่องถ่วงให้หนักและขัดข้องเช่นนั้น จิตใจของเราจึงมีประสิทธิภาพสูงกว่านั้นมาก ดังนั้น สิ่งใดก็ตามที่ผ่านมาในความทรงจำของเราแล้วเราจะไม่มีวันลืมมันเลย โดยในนี้ความรู้ความชำนาญทุกประการที่เราได้ศึกษาณที่นี้ เราจะสามารถจำไว้ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆดังนั้นท่านผู้ที่เป็นหัวหน้าของภูมิหนึ่งภูมิหนึ่งนั้น จึงต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญกว้างขวางมากจริงๆ ตามที่ได้กล่าวมาแล้วว่า โลกทิพย์นี้มีอยู่หลายชั้นด้วยกันนั้น ขอให้ท่านระลึกถึงความจริงอีกประการหนึ่งไว้ด้วยว่า ผู้ที่อยู่ในภูมิต่ำจะมองไม่เห็นผู้ที่อยู่ในภูมิสูงกว่าตนขึ้นไปเลย แต่ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่อยู่ในภูมิสูงขึ้นไปจะสามารถมองเห็นผู้ที่อยู่ในภูมิต่ำทั้งหลายได้โดยตลอด ถ้าเราเดินทางไปสู่ภูมิที่ต่ำลง จะเห็นได้ว่า ภูมิประเทศโดยรอบด้านเริ่มเสื่อมโทรม ชวนให้ใจหดหู่ลงไปโดยลำดับ แต่ถ้าเราเดินทางหันไปสู่ภูมิที่สูงขึ้นไป ภูมิประเทศรอบด้านก็จะมีสภาพตรงกันข้ามกับที่เราได้กล่าวมาแล้ว คือเราจะรู้สึกว่ามีอากาศเจือจางลงและสุขุมขึ้นเป็นลำดับ จนในที่สุด ถ้าหากว่าความปราณีตของจิตของเรายังไม่ถึงขั้นถึงชั้นของภูมินั้นแล้ว เราจะก้าวหน้าต่อไปไม่ได้เลย นี้คือเขตแดนตามธรรมชาติซึ่งแยกภูมิต่างๆออกจากกันเป็นชั้นๆนั่นเอง ณ ที่นี้ ความบางของอากาศจะทำให้เรารู้สึกมีความอึดอัดเป็นอย่างยิ่ง ผู้ที่ยังไม่มีคุณสมบัติอันสมควรจะผ่านเข้าไปได้แล้ว จะรู้สึกว่า ไม่สามารถจะก้าวออกไปข้างหน้าอีกได้เลย สมมติว่ายิ่งพยายามฝืนความรู้สึกมากขึ้นเท่าใด ก็จะยิ่งได้รับความอึดอัด จนในที่สุดก็จะถึงขีดที่ทนไม่ได้ ตลอดเวลาเหล่านี้ มองไปข้างหน้าจะไม่เห็นอะไรเลย นอกจากแสงสว่างอันกล้าเข้าตาจนพร่าไปหมด แต่ครั้นเหลียวหลังกลับมามองดู ก็ยังคงจะเห็นภาพต่างๆได้ดี ในทางวิทยาศาสตร์เราย่อมรู้ว่า มีแสงบางชนิดไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาของเรา และมีเสียงบางชนิดที่หูเราฟังไม่ได้ยิน แต่ก็ยังมีอยู่อย่างแท้จริงฉันใด ภูมิแห่งทิพย์ชั้นสูงขึ้นไปก็เป็นเช่นเดียวกันกับเรื่องแสงและเสียงที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง เพราะถึงแม้จะเป็นธรรมชาติที่มีอยู่จริงอย่างไร หากเรามีคุณสมบัติไม่เพียงพอ ก็จะไม่สามารถรู้และเห็นได้เลยฉันนั้น เพราะในภูมิที่ยิ่งสูงขึ้นไปเท่าใด ก็จะยิ่งมีอัตราความถี่ของการสั่นสะเทือน หรือช่วงคลื่นสูงขึ้นเป็นลำดับ การที่ชาวโลกมนุษย์ไม่สามารถรู้และเห็นความเป็นไปของชาวโลกทิพย์ได้ก็ดี หรือการที่ผู้อยู่ในโลกทิพย์ชั้นต่ำไม่สามารถรู้และเห็นความเป็นไปของผู้ที่อยู่ในโลกทิพย์ชั้นสูงได้ก็ดี ย่อมเป็นเพราะเหตุดังได้กล่าวมาแล้วนี่เอง